โยโยโยบายมึงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport แล้วก็เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันเสาร์ต่อเช้าวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่จะเลือกเกมเช้ามืดเวลาตี 5ตรงครับฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนัดที่ 2 ในกลุ่ม F ฟลูมิเนนเซ่จากบราซิลนะครับจะเจอกับอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ฟลูมิเนนเซ่นัดแรกเสมอดอร์ทมุนด์มา 0-0 ครับเรนาโตกัวโชกุนซือชาวบราซิลนะครับก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างเตียโกซินวาอดีตปราการหลังเชลซีและเปแอสเชคุมเกมรับในวัย 40 ปีนะครับด้านกลางมีเฮอร์คิวเลส นาตาโน มาติเนลลี่ครับเป็น3มิดฟิลด์แนวรุกนำโดยออกุสติน กานอบบิโอ ตัวรุกชาวอุรุกวัยนะครับเล่นจับจอห์นอาริอาสกองหน้าเป็นเอเวราโดนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
เจอกับอุลซานแม่ประเดิมนัดแรกด้วยการแพ้มาเมโลดี้ซันดาวทีมจากแอฟริกาใต้มา 0-1 นะครับคิมพันกรนี่ไม่มีทางเลือกในเกมนี้เลยครับตัวหลักก็มีลอสโกรยักปากหลังโปแลนด์นะครับที่เหลือเนี่ยก็จะมี 2 แกนสวีเดนนะครับคายานโบยานิกกับกุสตาฟลุกวิกสันปีกสวีเดนนะครับมีโกซึงบอมข้างหน้าก็เอริกฟาริอาร์ตกองหน้าบราซิลเล่นกับอึมวอนซังนะครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนตามหน้าเสือเขามองฟลูมิเนนเซ่เป็นต่อเยอะพอสมควรเอาง่ายๆฟลูมิเนนเซ่ก็ต้องพยายามเน้นในเกมนี้หากหวังเข้ารอบนะครับเพราะว่าดูไปแล้วอุลซานอาจจะเป็นทีมแจกแต้มในกลุ่มนี้ครับเพราะว่าซันดาวก็3แต้มมาแล้วในกลุ่มนี้นะครับดังนั้นดูแล้วแม่ยังชอบ basic บอลของบราซิลนะครับที่เห็นมองว่าอุลซานช่วงหลังก็ตกไปเยอะด้วยรวมถึงการเล่นในลีกในเคลีกเกาหลีใต้ด้วยนะครับประตูแรกมาไวน่าจะไหลครับหน้าวัดใจฟลูมิเนนเซ่มีโอกาสจะยิงขาดถึง2ประตูได้ครับให้เชียร์ฟลูมิเนนเซ่เป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำเช้าวันพรุ่งนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย